สวัสดีครับ สวัสดีพี่นะครับวันนี้มาดูครับ รถเกี่ยวข้าวครับ Kubota DC 70 G PLUS B20 ตั้งแต่น้ำมัน B20 นะครับ อันนี้ไม้แกะกล่องเลย ยังไม่ได้ ผ่านการใช้งานนะ เพิ่งออกมานะครับคันนี้ จะมา เปิดงานปีนี้เลยครับ กับรถอุ้มนะครับคันนี้ คูโบต้านะครับ DC 70 G PLUS นะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ เตรียมออกรบในปีนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าของกำลังทำรถลากอยู่ครับ ได้แล้วครับ 50% นะครับ เจ้าของทำเองครับ ซื้อเหล็กอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังต่อล้ออยู่ครับ มาติดตามชมครับ นี่เทเลอร์เจ้าของทำเองเลยครับ เหล็กพงเหล็กแผ่นครับ ซื้อมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้ประมาณ 25% แล้วครับ ตอนนี้กำลัง วางตำแหน่งครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ ดู ลื่นปื๊ดเลยครับ โอ้ลื่นมากเลยต้องจับไว้ นี่ครับเหล็กอย่างหนานะครับ ใช้เหล็กอย่างหนาเลยนะครับผม เพื่อจะมาบรรทุกคันนี้แหละ เจ้า DC 70 Plus จะออกงานปีนี้แล้วครับ ปีแรกเลยครับ มาดู สวยงาม สุดจัดครับคันนี้ ใหม่กิ๊กเลยนะครับใหม่กิ๊กเลย จะมาทดลองใน งานแรกปีนี้เลยนะครับผม ตามดั้มซิ่งก็มา เดี๋ยวมาติดตามชมตอนอีกครับ ตอนนี้ช่างกำลังพักกินข้าวอยู่ เจ้าของคันนี้เลยทำเองนะครับเจ้าของรถทำเองเลย เจ๋วมากนะครับ ไม่รู้จะรับทำหรือเปล่า เดี๋ยวต้องทดสอบเทเลอร์อันนี้ก่อน ถ้าผ่านก็ไม่แน่ครับจะรับทำคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ